ก็ตามในชีวิตน้องเราอะเราจะรอเป็นกำลังใจแล้วก็รอปลอบใจน้องเราอย่างเดียวแล้วเขาอะก็ต้องเติบโตการอกหักก็คือ
ใช่ครับ
การอกหักก็คือการเติบโตอย่างหนึ่งการมีความรักก็คือการเติบโตอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
การเป็นตัวของตัวเองอะ ก็เป็นการเติบโตอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราชอบในตัวน้องกามินนะเพราะว่าเขาอะเป็นคนแสดงความรู้สึกแล้วก็แสดงอารมณ์เว้ย ชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบเกลียดก็บอกเกลียดรักก็บอกรักใช่ไหมพี่เบล น้องเขาเป็นอย่างนั้น
จริงจริงครับ
โกรธ โกรธหัวเราะก็หัวเราะเสียงดังอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะมันแบบ
ให้เขาได้เรียนรู้กันจริงๆก่อนแบบมันใช้เวลา
ไม่ ไม่ซับซ้อนดี
อายุก็ไม่น้อยแล้วไม่ใช่เด็ก18อะไรเงี้ยจีบกันวันหนึ่งพรุ่งนี้รักเลย
อ่า
แล้ววันหนึ่งถ้าน้อง
ไอ้แบบ
สมมุติว่าเขาไม่ได้รักกันน้องกามินเขาก็ไปเติบโตของเขาอะเดี๋ยวเราปลอบน้องเราเองเว้ยแล้วทุกคนน่ะพี่เบลพี่เบสพี่ต้อมก็ช่วยปลอบใจชาลีด้วยนะโอเคปะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเรา
ต้องทำ <coughs> ทุกวันเลยป้าแตงต้องทำทุกวันต้อง protect แบบ100%เพราะว่าชาลีเคยบอกว่าป้าแตงคือต้อมจะจำทุกคำหรือว่าทุกงานหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหัวต้อมเวลาต้อมมาเล่าต้อมจะจำคำหนึ่งที่ชาลีบอกครับป้าแตงก็บอกว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาทำตัวไม่ดีอย่าสนับสนุนเขาอย่าสนับสนุนเขาให้ต่อว่าเขาให้ติงเขาให้ด่าเขาแล้วก็ติเพื่อก่อไม่ได้ติเพื่อทำลายนี่คือสิ่งที่ต้อมยึดในสิ่งที่ต้อมยัง protect ชาลีอยู่ว่าก็ในเมื่อบางคนบอกว่าต้อมทำไมยังอวยชาลีอวยชาลีอวยชาลีอยู่นั่นแหละแต่ต้อมถามว่าในเมื่อเขายังไม่มีอะไรที่เสียหายยังเป็นคนดียังเป็นคนน่ารักยังเป็นคนที่แบบดีต่อแฟนคลับดีต่อครอบครัวแล้วเขาน่ารักแบบเนี้ยทำไมต้อมถึงเลือกที่จะไม่อวยเขานะฮะต่อถ้าให้เขาทำไม่ดีก่อนต้อมถึงจะไม่ protect เขาแต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ชาลีเขายังทำไม่ดีนะครับในมุมมองของคนที่แบบ ติดตามชาลีมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยป้าแดงผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเขาทำไม่ดีต้อมก็จะไม่ปล่อยชาลีเหมือนที่ชาลีบอกทุกคนว่าอย่าปล่อยผ่านถ้าเขาทำตัวไม่น่ารักกับไม่ดีหรือไม่ดีต่อแฟนคลับอะไรเงี้ยครับ
จำได้ด้วยเหรอพี่
ขอบคุณค่ะ
ไม่ออก
ใช่
ขอบคุณค่ะพี่ต้อม
จริงๆครับป้าแดง มันทำให้เราได้พูดได้เต็มปากหรือปกป้องเขา